อ่ะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะ ครูจะพาทุกคนขอโทษคนอื่นนะคะทุกคน ขอโทษนะคะ ครูขอโทษนะที่แสงของครูอะนะที่ครูสวดมนต์ไปเนี่ยนะคะบางทีครูก็ลืมแผ่บุญ ให้กับทุกสรรพสิ่งก็มีเหมือนกัน ขอโทษที่แสงบุญของเราเนี่ยไปกระทบกระเทือนโลกวิญญาณ จนบางทีคนคนนั้นเขาไม่ได้ปฏิบัติใช่ไหมก็อาจจะทำให้เขาแบบ ร้อนหรือว่า โกรธ เครียดแค้นเราอะไรประมาณนี้เนาะหรือบางทีอ่ะคุณ มาเบียดเบียนเราเนาะด้วยกายวาจาใจ จนทำให้เราโกรธโมโห เราเคยเสียสติเหมือนกันแล้วก็นั่งบ่นโกรธพูดถึงอะไรไม่ดีอ่ะหลายอย่างอะเนาะ เวลาเราไปค้าขายเนี่ย บางคนรู้บางคนไม่รู้ไม่เป็นไรแต่เราอยากจะบอกว่าเราขออโหสิกรรม นะต่อโลกวิญญาณแล้วก็ผู้คนที่ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไปแล้วมีความสุขมากกว่าใครก็ได้นะคะเออเขาอาจจะทำให้เขาแบบ พูดใส่เราอะไรประมาณนี้เนาะ คนที่ ครูไปขายของในพื้นที่แถวนั้นเขาจะมีคนกินเหล้ากินเบียร์นะทุกคน หรือคนที่แบบเขาเครียดอ่ะเขามีปัญหาเครียดเขาก็นั่งเครียดนั่งบ่นนะถึงปัญหาของเขานั่นแหละเออ แล้วเขามันคำพูดของเขามันมาเบียดเบียนถึงหัวใจของครูอย่างเงี้ยค่ะเออเนาะแต่พอมองคิดเป็นในแง่แง่บวกว่าเออมันก็น่าสงสารเขาอย่างหนึ่งว่าใช่เขาเขาเขาเอ่ยคำพูดแบบนี้ว่า เขาเป็นคนที่จริงใจอ่ะกับคนอื่นมากนี่แหละ จริงแล้วล่ะเขาก็เป็นคนที่จริงใจเขาถูกต้องแล้วแหละแต่บางทีอ่ะก็ไม่ต้องจำเป็นต้องแบบ ทำไมต้องพูดเหมือนเบียดเบียนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ แต่เราครูก็จะบอกคนตัวเองเหมือนกันทุกคนอย่าไปคิดมากครูเป็นคนที่คิดมาก คิดว่าเขาว่าเราหรือเปล่าวะเออ ว่าเราไม่จริงใจเนาะ แต่บอกเลยว่าถ้ามีใครพูดเบียดเบียนถึงเราในทางที่ไม่ดีอ่ะจงบอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ จงโปรแกรมจิตสมองจงกลับมากอดตัวเองขอบคุณนะ รักนะ นิตยากรโสภาเธอเป็นคนที่จริงใจซื่อสัตย์ กตัญญูต่อหน้าที่การงานที่เธอทำต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เธอไม่จำเป็นต้องอธิบายอ่ะ ต้องทำให้ใครรู้หรอกว่าเราทำอะไรมาณปัจจุบัน นั้นรู้แต่ว่าฉันสวดมนต์ภาวนา ฉันนั่งสมาธิ ฉันขยันทำฉันถึงได้ตังค์ หรือบางทีอ่ะเราเคยทำผิดพลาดพลั้งอะไรมาเนาะเออ คนเขาจะมองเราอ่ะ เขาจะนินทาว่าเรา แต่ถ้ามัวมัวแต่ไปนั่งแคร์นั่งคิดมาก มันก็ไม่ทำให้เราขายของดีหรอกทุกคน เราก็ต้องลืมค่ะ เราลืมขอให้เราลืมความ